สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำคลิปการยืนยันตัวตน การสมัครบัญชีบริษัทกับบริษัทหลักทรัพย์ SBITO นะครับ part สองนะครับ เริ่มจากดาวน์โหลดตัวแอป SBITO My Info ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปเลย โอเค โปรดเลือกอนุญาตข้อมูลให้กับทาง SBITO My Info นะครับ ก็กดต่อไปนะครับ แอปนี้สร้างขึ้นเพื่อ Android เวอร์ชันเก่า อาจทำงานผิดปกติ โอเคครับ ก็เดี๋ยวตรวจสอบอัปเดตก่อน โอเคครับ ผมอัปเดตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่งโหลดมาใหม่ โอเคครับ เข้ามานะครับ ก็จะมีให้ล็อกอินกับ Sign Up นะครับ ผมเลือก Sign Up Sign Up นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ เป็นการเป็นเพียงแค่การเปิดบัญชี จริงๆ เราสามารถเปิดบัญชีผ่านตัวแอปได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็เหมือนกับที่ผมทำไปใน part แรกนะครับ โอเค ทีนี้มาล็อกอินนะครับ ก็เราก็จะต้องใส่ข้อมูลที่ส่งมาในเมลนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตกรอกข้อมูลก่อนนะครับ โอเคครับ ผมกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ ผมกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปก็กดล็อกอินนะครับ ระบบแล้วนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็จะต้องเอ่อถ่ายรูปวิดีโอเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ
โอเคครับ พอเราถ่ายวิดีโอยืนยันตัวตนแล้วนะครับ อันนี้ผมคงให้ดูตอนที่ผมถ่ายวิดีโอไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องเอาบัตรประชาชนแนบไปด้วยนะครับ แล้วก็ตอนถ่ายวิดีโอนะครับ จะต้องให้หน้าแล้วก็บัตรประชาชนตรงกับ mark ที่เขา mark ไว้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมทำเรื่องยืนยันตัวตนแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกันอีกนิดนึงนะครับ อันนี้หลังจากยืนยันตัวตนแล้วนะครับ จริงๆก็คือเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็รอทาง SBITO ตอบกลับมา